ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่เป็นช่วงเวลาในชีวิตที่เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลอันเป็นที่รัก ทรัพย์สินสิ่งของ หรืออำนาจที่เจ้ามีอยู่ การที่จะทำเช่นนั้นได้ เจ้าจำต้องเข้ามาพักพิงในเราซึ่งเป็นที่ที่เจ้ามีทุกสิ่งครบบริบูรณ์ ลูกเอ๋ย จงอบอุ่นใจอยู่ในความรักของเรา เพราะเมื่อเจ้ารู้สึกผ่อนคลาย มือที่คอยแต่จะไขว่คว้าของเจ้าก็จะแบออก และปล่อยให้สิ่งที่เจ้าหวงแหนอยู่ในความดูแลของเรา เมื่อใดที่เจ้าตระหนักได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา เจ้าก็จะรู้สึกปลอดภัย แม้อยู่ท่ามกลางวิกฤตหรือความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ลูกเอ๋ย พระเจ้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งเจ้า เป็นพระเจ้าผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราเหมือนเดิมทั้งวันนี้ และวันนี้และตลอดไปเป็นนิจ เมื่อเจ้ายอมปล่อยมือจากสิ่งต่างๆ ให้อยู่ในการดูแลของเรา จงจำไว้ว่า เราจะไม่ยอมปล่อยมือของเจ้าเลย ในเราเจ้าจะมีความปลอดภัยซึ่งไม่มีใครหรือสถานการณ์ใดๆจะมาฉวยไปจากเจ้าได้ อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อที่ สิบห้า ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ชนชาติที่รู้จักโห่ร้องอย่างชื่นบานก็เป็นสุข ข้าแต่พระเจ้า คือผู้ที่เดินในสว่างแห่งพระพักตร์ของพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ สิบสาม ข้อ แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเยซูคริสต์ยังทรงเหมือนเดิมในเวลาวานนี้และเวลาวันนี้และต่อๆไปเป็นนิจการ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่ สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ยึดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่า อย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ขอถวายใจกายนมัสการ ขอถวายชีวิตเธอทูลสรรเสริญพระองค์ผู้เดียวที่ข้า